ปราณตะวันกระบวนท่าที่1ระบำอัคคี สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีนะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับจะมาด้วยการ์ดเวทมนต์กับดักของซีรีส์ Fire Fist นะครับผมหรือก็คือดาราอัคคีนั่นเองนะครับซึ่งตอนที่ผมทำการ์ดมอนสเตอร์ของพวกเขาไปก็มีเป็น part แรกนะครับ Monster Effect เนาะแล้วก็ part ที่2เนี่ยจะเป็นพวกแบบมอนสเตอร์ที่อยู่ใน Extra Deck มอนสเตอร์ที่ Advance ขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีเป็น part ที่3นี้ซึ่งจะว่าด้วยเรื่องของการ์ดเวทมนต์กับดักโดยที่ว่าถ้าผู้ชมน่าจะดูถ้าเกิดว่าใครเคยดู part 1 part 2มาแล้วเนี่ยน่าจะเห็นว่ามันมีการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพวกการ์ดแบบระบำอัคคีนะครับซึ่งพวกการ์ดเวทมนต์กับดักของซีรีส์ Fire Fist นะครับหรือก็คือดาราอัคคีเนี่ยมันก็จะมีกำกับด้วยคำว่าระบำอัคคีกันทั้งหมดเลยนะครับซึ่งก็มีจำนวนพอประมาณนะครับผมการ์ดเวทมนต์มีอยู่7แล้วก็กับดักมีอยู่6ก็จะเป็น13ใบด้วยกันสำหรับคลิปนี้นะซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ดพวกแบบเวทมนต์กับดักต่อเนื่องซะด้วยครับผมคือมันอยู่บน field ได้นานๆแล้วมันก็จะมีเอฟเฟกต์เสริมให้กับมอนสเตอร์ที่เป็นดาราอัคคีบน field เนี้ยได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอระบำอัคคีอะไรกันบ้างเริ่มที่ใบแรกเลยนะครับระบำอัคคีโดเมครับผมระบำอัคคีโดเมเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับซึ่งระบำอัคคีเนี่ยถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษมันจะใช้คำว่า Fire Formation นะครับซึ่งก็มีการทับศัพท์ด้วยคำว่าโดเมไปด้วยเลยนะซึ่งก็ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ครับระบำอัคคีและตามด้วยชื่อเฉพาะอะไรมันก็จะว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะซึ่งใบแรกก็เป็นโดเมนี่แหละครับเอฟเฟกของมันนะสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบครับผมแล้วก็การ์ดใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกนะครับเอฟเฟกที่1เลยเมื่อเรามีการเปิดใช้งานมันแล้วนะครับเราจะสามารถ release monster ที่อยู่บนมือและอยู่บน field ของเราให้มีเลเวลเท่ากับหรือมากกว่ามอนสเตอร์พิธีกรรมเป้าหมายโดยมอนสเตอร์พิธีกรรมเป้าหมายตัวนั้นจะต้องเป็นมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์นะครับเอามอนสเตอร์1ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้เลยครับซึ่งอันนี้ก็เป็นการเวทมนต์ต่อเนื่องที่เอาไว้อัญเชิญพิธีกรรมนะครับก็ release จากบนมือบน field ได้ตามปกติเลยนะส่วนเอฟเฟกที่2นะครับสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนั่นก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักถูกส่งลงไปสุสานเมื่อไหร่เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ดาราอัคคี1ตัวจากในสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับและการ์ดใบต่อไปนะครับผมระบำอัคคีอินเกนครับผมระบำอัคคีอินเกนเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้ก็สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของมันได้เพียง turn ละใบเท่านั้นนะครับเอฟเฟกต์ที่1ก่อนเลยเหมือนกันครับถ้าเกิดว่ามีการเปิดใช้งานปุ๊บให้เราเลือกมอนสเตอร์ที่เป็นตัวฟิวชั่นนะครับผมเผ่านักรบสัตว์และทีนี้ก็ส่งพวกวัตถุดิบเนี่ยลงไปสุสานนะครับโดยวัตถุดิบนั้นเนี่ยเราสามารถส่งจากบนมือหรือจากบน field ได้นะครับส่งเสร็จปุ๊บก็อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นตัวนั้นจาก Extra Deck ลงมาได้เลยครับซึ่งก็เป็นเวทมนต์ต่อเนื่องที่ใช้อัญเชิญมอนสเตอร์ฟิวชั่นก็มาแนวนี้อีกแล้วนะและเอฟเฟกต์ต่อมาของมันนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field ถูกส่งลงไปสุสานปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อดาราอัคคี1ตัวจากในสุสานเอามอนสเตอร์1ตัวนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาบนมือได้นะครับนี่ pattern ของมันก็จะเป็นประมาณนี้กันนะไอ้พวกระบำอัคคีทั้งหลาย การ์ดใบต่อไปนะครับการ์ดใบนี้คือระบำอัคคีเกียกโคครับผมระบำอัคคีเกียกโคเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับเมื่อเรามีการใช้งานมันให้เลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่เซตอยู่บน field ของอีกฝ่าย1ใบครับการ์ดที่เรามีการเลือกนั้นของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับผมจะไม่สามารถใช้งานได้ในกรณีที่เป็นเอฟเฟกต์การ์ดที่จะใช้กับการ์ดเกียกโคใบนี้นะครับส่วนการ์ดใบนี้เนี่ยตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field การ์ดที่เซตของอีกฝ่ายหนึ่งที่เราเลือกเนี่ยก็จะเปิดใช้งานไม่ได้ด้วยเลยครับผมนอกจากนั้นแล้วตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field นะครับมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์ที่อยู่บน field ของเราพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น100 point ครับซึ่งการ์ดใบนี้ก็เป็นการ์ดที่ไม่ได้มีข้อจำกัดเรื่องของการใช้งาน turn ละใบอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถหงายหน้า3ใบแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์ของเราได้แต่ว่ามันก็ไม่คุ้มเนาะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นแค่100เดียวเองการ์ดใบต่อไประบำอัคคีเทงคิครับผมระบำอัคคีเทงคิเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องการ์ดเวทมนต์ใบนี้มีอยู่2เอฟเฟกต์ด้วยกันครับโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดชื่อนี้ก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยครับผมเมื่อเรามีการใช้งานมันเสร็จปุ๊บนะครับเลือกมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์ 1 ตัวที่มีเลเวล 4 หรือต่ำกว่าจากใน deck ของเราเอามอนสเตอร์ 1 ตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือและตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์บน field ของเราพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 100 point ครับการ์ดใบต่อไประบำอัคคีเทนสุครับผมระบำอัคคีเทนสุเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับโดยการ์ดเวทมนต์ใบนี้ตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักในช่วง main phase นะครับถ้าเกิดว่าเรามีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติไปแล้ว 1 ครั้งเราจะยังสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์อีก 1 ตัวใน main phase นั้นเนี่ยลงไปเพิ่มบน field ได้นะครับและเอฟเฟกต์ที่ 2 คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field มอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์บน field ของเราพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น 100 point ครับ ซึ่งก็อันนี้ก็คือเอามาเรียงรายกันเนาะก็ทำให้พลังโจมตีของมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์ถ้ามองแล้วเนี่ยเรียงกัน5ใบพลังโจมตีของมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์ทุกตัวของเราก็เพิ่มขึ้น500ก็ถ้าไม่เปลือง field ก็ไม่เป็นไรครับผมใช้งานกันไปได้ตามนี้เลยนะอย่างเช่นการ์ดใบต่อไปก็มีเอฟเฟกต์นี้นะการ์ดใบนี้คือระบำอัคคีโยโคครับผมระบำอัคคีโยโคเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะเมื่อมันมีการเปิดใช้งานนะครับเลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายได้1ใบครับผมถ้าเกิดว่าเราเลือกการ์ดของอีกฝ่ายหนึ่งแล้วนะครับทิ้งการ์ดมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์1ตัวจากบนมือของเราไปแล้วก็ทำลายการ์ดที่เราเลือกทิ้งไปได้เลยครับการ์ดใบนี้ก็ถ้าหงายหน้าอยู่บน field ก็เหมือนกันครับผมมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์ของเราพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น100 point ครับการ์ดใบต่อไปป้อมปราการอัคคีโชซันคาคุครับผมป้อมปราการอัคคีโชซันคาคุเป็นการ์ดเวทมนต์ field นะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้นะครับตามกฎของเกมแล้วเนี่ยให้นับว่าเป็นการ์ดระบำอัคคีนะครับซึ่งก็เอาไปใช้งานกับพวกการ์ดมอนสเตอร์ที่มันมีเอฟเฟกต์การพูดถึงเอาการ์ดระบำอัคคีนู่นนี่นั้นขึ้นมาบนมือจากสุสานขึ้นมาบนมือเอาสุสานกลับเข้า deck อะไรพวกนี้นะครับการ์ดใบนี้ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์นะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่ 2 อย่างนะครับเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยคือถ้าเกิดว่ามีการอัญเชิญมอนสเตอร์ดาราอัคคีมานะครับให้วางเคาน์เตอร์ดาราอัคคี1เม็ดลงที่การ์ดใบนี้ครับผมทุกครั้งที่มีการอัญเชิญเลยนะไม่ว่าจะเป็นการอัญเชิญแบบปกติหรือแบบพิเศษอย่างนี้ turn หนึ่งอัญเชิญ3ตัวก็วางไปเลยครับ3เม็ด และเอฟเฟกต์ที่ 2 ของมันนะครับคือ turn ละครั้งเราสามารถถอดเคาน์เตอร์ดาราอัคคีออกไปเพื่อใช้งานเอฟเฟกต์ดังนี้ครับถ้าเกิดว่าถอดไป 2 เม็ดนะครับใน turn นั้นมอนสเตอร์ที่เป็นเผ่านักรบสัตว์บน field ของเราเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะมีการโจมตีนะอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของการ์ดได้จนกว่าจะจบ damage step ครับส่วนถ้าเกิดว่าเราถอดเคาน์เตอร์ไป 6 เม็ดเลยนะครับใน turn นั้นเนี่ยเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์จากใน deck 1ตัวเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ แล้วถ้าเกิดว่าเราแบบเต็มที่เลยเทหมดหน้าตักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้าเราถอดเคาน์เตอร์ 10 เม็ดเลยนะเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์ 1 ตัวจากใน deck หรือจากใน Extra Deck นะครับผมเอามอนสเตอร์ 1 ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field โดยไม่สนใจเงื่อนไขครับก็หมดไปนะครับผมสำหรับการ์ดเวทมนต์ที่เป็นระบำอัคคีนะก็การ์ดไม่ได้มีความหลากหลายอะไรขนาดนั้นนะครับเอฟเฟกก็จะค่อนข้างเหมือนกันนะแค่มองว่าไอ้การ์ดใบไหนเท่ดีเอาใส่ไปเล่นดีกว่า <laughs> อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูการ์ดกับดักกันบ้างครับผมการ์ดกับดัก 6 ใบของซีรีส์ Fire Fist นะครับผมมาเริ่มที่ใบแรกเลยนะครับการ์ดใบนี้คือระบำอัคคีขั้นสมบูรณ์เซโตะครับผมระบำอัคคีขั้นสมบูรณ์เซโตะเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดกับดักใบนี้เมื่อเรามีการใช้งานมันแล้วนะครับเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่ติดชื่อระบำอัคคี7ใบ remove ออกจากเกมไปครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ติดชื่อดาราอัคคีจากในสุสานของเราเท่าที่เป็นไปได้เลยนะเอาอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษครับโดยที่ว่าเมื่อมีการอัญเชิญเสร็จแล้วนะครับเราอัญเชิญมากี่ตัวให้เราเอาการ์ดเวทมนต์กับดักที่ติดชื่อระบำอัคคียกเว้นการ์ดระบำอัคคีขั้นสมบูรณ์เซโตะอันนี้นะครับผมเอาจากใน deck เนี่ยลงมาเซตไว้บน field ได้ด้วยครับคือแบบเอาจากในสุสาน7ใบออกนอกเกมไปแล้วนะยังสามารถเอาอีกหลายๆใบเนี่ยที่เป็นไปได้นะครับเอาจากใน deck เนี่ยลงมาเซตบน field ได้อีกแม่งโคตรเท่การ์ดใบต่อไประบำอัคคีขั้นสมบูรณ์ชินโตะครับผมระบำอัคคีขั้นสมบูรณ์ชินโตะเป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์นะครับการ์ดกับดักใบนี้นะครับเราสามารถใช้งานได้เพียง turn ละใบเท่านั้นนะเอฟเฟกต์ของมันก็คือถ้าหากว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อดาราอัคคีหรือการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อระบำอัคคีอยู่นั้นแล้วมีการใช้งานการ์ดเวทมนต์กับดักขึ้นมาปุ๊บทำให้เอฟเฟกต์การ์ดใบนั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปครับการ์ดใบต่อไประบำอัคคีเทงเคนครับผมระบำอัคคีเทงเคนเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับการ์ดกับดักใบนี้เนี่ยสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้ในช่วง main phase 1ของเรานะครับซึ่งเมื่อเรามีการใช้งานแล้วนะครับเลือกมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์1ตัวจากบน field ของเราแล้วก็มอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นนะครับเอฟเฟกต์จะถูกทำให้ไร้ผลไปแต่ว่ามันจะไม่รับเอฟเฟกต์ของการ์ดใดๆเลยยกเว้นการ์ดใบนี้ครับนอกจากนั้นแล้วนะครับตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field มอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์บน field ของเราพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 300 point ครับผมนะดีกว่าการ์ดเวทมนต์นะการ์ดเวทมนต์เพิ่มแค่ 100 เท่านั้นอันนี้เพิ่ม 300 กันเลยทีเดียวการ์ดใบต่อไประบำอัคคีเทนเซนครับผมระบำอัคคีเทนเซนเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับการ์ดกับดักใบนี้เมื่อเรามีการใช้งานมาแล้วเลือกมอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์ 1 ตัวที่อยู่บน field ของเรามอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 700 point ไปจนกว่าจะจบ end phase และตราบใดที่การ์ดใบนี้ ยังหงายหน้าอยู่บน field มอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์ของเราพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น 300 point เช่นกันครับก็คือเหมือนกับที่จริงมันเป็นการ์ดสวมใส่ก็ได้นะเอาจริงๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นการ์ดสวมใส่เนาะเราต้องเลือกใช้งานเพื่อเลือกมอนสเตอร์ที่จะเพิ่มพลังโจมตีสัก700อะไรเงี้ยไว้ยืนขู่ศัตรูก็สามารถทำได้นะครับการ์ดใบต่อไประบำอัคคีไคโยครับผมระบำอัคคีไคโยเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องใน turn ที่เรามีการใช้งานการ์ดกับดักใบนี้นะครับเวลาที่มอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์บน field ของเราทำการโจมตีใส่มอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่ให้มอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งครับนอกจากนั้นแล้วตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field มอนสเตอร์เผ่านักรบสัตว์ทุกตัวบน field ของเราพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้น 300 ครับการ์ดใบต่อไปใบสุดท้าย Five Brothers Explosion ครับผม Five Brother Explosion เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับที่จริงการ์ดใบนี้ถ้าแปลตรงไทยตรงๆมันก็คือการระเบิด 5 พี่น้องนั่นเองนะครับมันดูไม่ค่อยเท่นะผมได้ขอเรียกเป็นชื่อภาษาอังกฤษตามนี้นะฮะการ์ดใบนี้นะครับผมเมื่อเรามีการใช้งานมันนะครับ Life Point ของเราจะเพิ่มขึ้น 500 คูณจำนวนการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องและกับดักต่อเนื่องบน field ของเรานอกจากนั้นแล้วถ้าการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บน field นะถูกส่งลงไปสุสานโดยเอฟเฟกต์ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับตอนนั้นเนี่ยในสุสานของเรามีการ์ดเวทมนต์กับดักต่อเนื่องกี่ใบให้เรามอบความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งตามจำนวนการ์ดคูณ 500 ครับโอ้โหอันนี้บอกเลยว่าเอฟเฟกต์ค่อนข้างโหดนะถ้าเกมดำเนินไปสักเยอะๆนะครับผมการ์ดใน deck เราหายไปพอสมควรหายไปครึ่งนึงอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าเราจะต้องมีการ์ดเวทมนต์กับดักอยู่ในสุสานสักประมาณอ่ะสมมติ10ใบเลยนะความเสียหายก็ 5,000 เองนะครับผมอย่างโหดเลยนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด13 ใบที่เป็นเวทมนต์กับดักของซีรีส์ Fire Fist นะครับผมหรือก็คือเป็นพวกระบำอัคคีตามที่ผมได้เล่าไปนะก็ครบถ้วนสมบูรณ์ความนะครับใครที่เคยเล่นพวกดาราอัคคีนะครับแล้วก็เคยใช้ระบำอัคคีอย่างนี้ในการเล่นนู่นนี่นั่นก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ